สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การผ่าดวงชะตาลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ชาวเมษครับ เดือนนี้ดวงดาวบนจักรราศี ดวงดาวบนท้องฟ้า โคจรโยกย้ายราศีถึง สาม ดวง และมีดาวหนึ่งดวงที่โคจรย้ายราศีถึง สอง ราศีด้วยกันนะครับ นั่นคือดาวพุธครับ เริ่มเปิดศักราชเข้ามาเลย วันที่หนึ่งกันยา ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษ และได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลถึง สาม ตำแหน่งครับ หนึ่ง คือราชาโชค สอง คือมหาจักร สาม คืออุจจาวิราช แปลว่าชาวลัคนาราศีเมษจะโดดเด่นเรื่องการเจรจา โดดเด่นเรื่องโซเชียลมีเดีย โดดเด่นเรื่องการเดินทาง การเจรจาการเดินทาง โซเชียลมีเดีย คำพูด จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษประสบความสำเร็จ นี่ครับ เพราะดาวพุธคือดาวแห่งการเจรจา เทพเจ้าแห่งการทูต ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีเมษ อีกทั้งดาวพุธยังโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึง ลูกน้องบุตรบริวาร เด็กคนอายุน้อยกว่า คนเหล่านี้ชาวลัคนาราศีเมษ ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกันยาถึงสิบเก้ากันยา ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้รับสิ่งดีๆ จากคนที่มีอายุน้อยกว่า จากคนที่เป็นลูกน้องเป็นบุตรเป็นบริวารนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หลัง สิบเจ็ด กันยา ดาวอาทิตย์ก็โคจร เข้าสู่เรือนอริ ก่อนหน้านั้นดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันในเรือนปุตตะเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์ดีนะครับ แต่หลัง สิบเจ็ด กันยาเนี่ยต้องระมัดระวังเลย เพราะดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนอริ นั่นหมายความว่าจากให้คุณจะกลายเป็นให้โทษ จากลูกน้องบุตรบริวารให้คุณ หรือจะมีทิศทางที่เหมือนจะดีและกลับจะให้โทษ หรือบางคนดีบางคนร้ายกับเรา นี่ต้องระมัดระวังนะครับ อีกทั้งหลัง สิบเก้า กันยาเนี่ยที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนอริ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด เรื่องเอกสาร เรื่องอุบัติเหตุในการเดินทางนะครับ มันกลับกันเลยนะ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยานี่โดดเด่นกับดาวพุธ หลัง สิบเก้า กันยาเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนอริเนี่ยระวังเรื่องการเจรจาเรื่องคำพูดเรื่องโซเชียลมีเดียให้ดี เพราะฉะนั้นช่วงที่โดดเด่น หนึ่งถึงสิบเก้า เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าช่วงที่เราเขาเรียกว่าได้ทีเป็นช่วงที่เราได้เปรียบได้ทีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปที่มันจะมีผลให้มันดราม่ามีผลกระทบหลัง จากวันที่สิบเก้ากันยานั่นเองครับส่วนดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายหลังวันที่สิบเจ็ดกันยานั้นจะเข้าสู่เรือนอริอันนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังการทำบุญคนไม่ขึ้นสิบเจ็ดกันยาถึงสิบเจ็ดตุลาทำบุญคนไม่ขึ้นหนึ่ง สองต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเจ็บป่วยหรือทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายสามต้องระมัดระวังเรื่องข้อพิพาทคดีความการติดต่อกับราชการสี่ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรครับเรื่องของชื่อเสียงให้ดีนะก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างดีแต่ในช่วงปลายเดือนสิบเจ็ดเป็นต้นไปสิบเก้าเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจร ลงสู่เรือนอริคือศัตรูคือคู่แข่งคือคนที่ไม่หวังดีเพราะนั้น ตั้งแต่คือครึ่งเดือนแรกโดดเด่น ครึ่งเดือนหลังต้องระวังหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องศัตรูเอาล่ะดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ วัน ที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดกันยาดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนอริโดยตลอดครับอาจจะไม่ดีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวความรักเป็นดาวการเงินเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องหุ้นส่วนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่โดดเด่นและต้องระมัดระวังแต่ข่าวดีคือยี่สิบเอ็ดกันยาเป็นต้นไปดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีเข้าสู่เรือนปัตตนิเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษจะมีออร่ามีเสน่ห์โดดเด่นการเจรจาการทำข้อตกลงดีหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาจากดาวศุกร์นะแต่ดาวพุธช่วงนั้นก็อยู่เรือนอริจะเสียเพราะคำพูดแต่โดยรวมแล้วมันมีโอกาสที่ดีเข้ามาเข้าใจไหมครับต้องแยกกันระหว่างดาวศุกร์กับดาวพุธนะดาวศุกร์ยังหมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนการต่างประเทศนะครับดาวศุกร์ยังหมายถึงเรื่องของการเงิน การเงินมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภหลังยี่สิบเอ็ดกันยาเป็นต้นไปการเงินมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นปัญหาทั้งหลายเกี่ยวกับการเงินถ้ามีหลังยี่สิบเอ็ดกันยาไปจนถึงตลอดเดือนตุลาจะมีหนทางแก้ไข จะมีเรื่องที่ดีเข้ามาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จแต่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ทางโหราศาสตร์ดีก็จริงเป็นเกษตราธิบดี นะครับและเป็นดาวการเงินเป็นดาวความรักแต่สิ่งที่ชาวเมษต้องรู้และต้องระวังก็คือดาวศุกร์นั้นเป็นพินทุบาททางโหราศาสตร์ด้วยดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายหักลบกันไม่ได้นะกรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญเพราะฉะนั้นศุกร์เป็นพินทุบาทเล็งดวงชะตาแสดงว่าเขาบอกว่าเป็นดวงที่ร้อนนิรันดร์แปลว่าช่วงยี่สิบเอ็ดกันยาแล้วก็ในเดือนตุลาที่ดาวศุกร์เล็งดวงชะตาอยู่นี้ ต้องระมัดระวังมีเรื่องดีก็จริงแต่มีเรื่องร้อนนะครับร้อนใจในเรื่องความรักร้อนใจในเรื่องหุ้นส่วนร้อนใจในเรื่องเงินหรือเงินเข้ามามันเป็นเงินร้อนเรื่องต่างๆมันจะได้แต่มันร้อนเหลือเกินต้องแข่งกับเวลาต้องรีบร้อนหรือได้มาแล้วจะต้องใช้ต่อทันทีอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ชาวเมษต้องระวังนะครับนี่คือดวงดาวครับดาวพุธย้ายสองครั้งครั้งแรกหนึ่งกันยาย้ายแล้วดีหนึ่งกันยา ถึง สิบเก้า กันยาดาวพุธดีมากอยู่ในเรือนปุตตะไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆคิดแล้วทำ creative content designer ในหัวในการทำกิจการในการทำงานต่างๆหาเงินต่างๆลุยไปเต็มที่บุตรบริวารลูกน้องให้คุณแต่หลัง สิบเก้า กันยาระวังหน่อยทั้งคำพูดทั้งการเจรจาตรงกันข้ามเลยนะครับนี่คือดาวพุธดาวอาทิตย์ช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยาดีมากเช่นกันร่วมดาวพุธเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์เป็นเกษตราธิบดีเกียรติยศชื่อเสียงความแข็งแกร่งชัยชนะโดดเด่นครึ่งเดือนแรกแต่หลัง สิบเจ็ด กันยาต้องระวังศัตรูนะครับต้องระวังศัตรูระวังชื่อเสียงระวังเรื่องราวต่างๆที่ได้พูดไปแล้วส่วนดาวศุกร์แย่ต้นเดือนแต่ดีปลายเดือนเป็นดาวดวงเดียวที่แย่ต้นเดือนแต่ดีปลายเดือนความรักการเงินยี่สิบเอ็ดกันยาไปแล้วโดดเด่นนะครับความรักการเงินหลังยี่สิบเอ็ดกันยาไปแล้วโดดเด่นเพราะนั้นเรื่องเงินถ้าจะลุ้นถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองถ้าจะเจรจาดำเนินการหาเงินทำช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนได้เลยดำเนินการเต็มที่ยังไม่ต้องไปคิดถึงว่าเม็ดเงินจะได้ไม่ได้ช่วงนี้เป็นช่วงหาเงินแต่ถ้าจะไปลุ้นเอาเม็ดเงินเอาเงินกลับมาหลังยี่สิบเอ็ดกันยาโดดเด่นนะครับระวังให้ดีเรื่องศัตรูระวังให้ดีเรื่องคำพูดนะครับจะทำให้เราจากได้เยอะเป็นได้น้อยจากจะได้กลายเป็นไม่ได้ส่วนเรื่องการงานการงานเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ดาวเสาร์ดาวการงานแม้เดือนนี้ไม่โยกย้ายแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามพฤศจิกายนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษเดินถอยหลังแปลว่าอะไรถ้ามองในแง่ร้ายก่อนมองในแง่ร้ายช่วงนี้ท้อแท้ถดถอยได้บ้างบางจังหวะเหนื่อยมีปัญหาได้บ้างในบางจังหวะและอาจจะงานที่วางไว้อาจจะล่าช้าสัญญาไว้ไม่ได้ดังหวังเขาสัญญากับเราส่งงานเราไม่ได้เราสัญญากับเขาส่งงานเขาไม่ได้อะไรแบบนี้ติดขัดมีอุปสรรคบ้างเหนื่อยท้อแท้มีปัญหานี่คือหนึ่งกรกฎาคมถึงสามพฤศจิกายนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันดาวเสาร์เดินถอยหลังไปทำบุญถวายพระพุทธรูปปางนาคปกสร้างพระพุทธรูปปางนาคปกในวันเสาร์แก้เคล็ดแก้ดวงนะครับแต่ข้อดีมีไหมมีเพราะดาวเสาร์เดินถอยหลังงานเก่าดีพรสวรรค์ที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กที่เราชอบทำเอามาทำเป็นธุรกิจเอามาทำเป็นงานเสริมงานพิเศษมีโอกาสจะรวยงานเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าสิ่งเก่าๆที่เคยทำโครงการเก่าที่เคยทำไว้แล้วแต่ทำไม่สำเร็จโครงการเก่าที่เคยทำไว้แล้วแล้วยังไม่ได้ทำต่อเอามาทำในช่วงนี้อะไรที่ชะลอตัวอะไรที่ตันหยุดไว้ก่อนประคองไว้ก่อนย้อนกลับไปหาบางสิ่งบางอย่างมาเริ่มต้นใหม่มาดัดแปลงมา renovate มา apply แล้วเริ่มทำใหม่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับโดยเฉพาะพรสวรรค์ของท่านให้ทำงานที่ท่านคิดว่าท่านมีพรสวรรค์ท่านรักท่านสนุกเอางัดขึ้นมาทำเป็นงานที่สองงานที่สามช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นแล้วมันจะดีในอนาคตและทำกับมันด้วยความสนุกอย่าทำด้วยความเครียดอย่าทำด้วยความคาดหวังไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะนี่คือข้อดีข้อดีข้อหนึ่งคือมันเป็นจังหวะที่ดวงดาวเนี่ยนะครับให้โอกาสเรา รอเราดาวเดินถอยหลังเนี่ยบางทีดาวก็รอเราในเรื่องงานเหมือนกันบางงานที่เรากำลังตัดสินใจลังเลหรือคิดว่ามันจะหลุดไปแล้วจะจะพลาดไปแล้วจะผ่านไปแล้วอาจจะยังต่อเวลารอเราอยู่นั่นนี่คือเรื่องดีเพราะดาวเดินถอยหลังการงานเดินถอยหลังแปลว่างานที่หลุดไปแล้วลอยไปแล้วงานที่คิดว่าจะไม่ได้แล้วอะไรที่คิดว่าแก้ไม่ได้ทำไม่ได้แล้วอาจจะมีโอกาสที่สองที่สามมาให้เราลองได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนี่คือจุดเด่นอีกประการหนึ่งดาวเสาร์อย่างไรก็ดียังโคจรอยู่ในเรือนลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภการเงินเงินก้อนใหญ่และเรือนลาภะของชาวเมษคือราศีกุมนั้นเป็นเรือนราหูเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรตามโครงกรโหราศาสตร์อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตูพุธนงยาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันแล้วราหูกับเสาอยู่ร่วมกันในเชิงร่วมดาวร่วมธาตุร่วมราศีระหว่างดาวกับอะไรก็ตามนี่ มันมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เพราะชาวเมษดาวเสาร์คือดาวการงานราหูคือดาวโชคลาภดาวการเงินเมื่อเสาร์เข้าบ้านราหูตั้งแต่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงช่วงเวลาพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีครึ่งนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ จากการงานจากการขายที่ดินจากการขายอสังหาริมทรัพย์จากการทำโรงงานอุตสาหกรรมจากการทำโปรเจกต์ใหญ่จากการทำโครงการทำงานทำธุรกิจนะครับหรือได้มรดกตกทอดนะหรือดาวเสาร์เนี่ยยังหมายถึงธรรมชาติยังหมายถึงของเก่า ยังหมายถึงของขลังยังหมายถึงโอ้โหมากมายครับดาวเสาร์นี่นะครับแร่ธาตุเหมืองแร่น้ำมันที่ดินอสังหาริมทรัพย์คอนโดวงการก่อสร้างวัสดุก่อสร้างนี่ชาวเมษมีโอกาสโดดเด่นมากมายโดยเฉพาะงานอีกอย่างหนึ่งคืองานเกี่ยวกับเรื่องการเงินหุ้นทองทรัพยากรนะครับอ่าหรือเกี่ยวกับเรื่องการเล่นค่าของการเงินแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้ชาวเมษโดดเด่นมากนะครับนี่ก็คือเรื่องของการงานเรื่องความรักเมษเมษความรักเนี่ยต้องบอกว่า หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด กันยาระวังเลยทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเรื่องความรักหลังยี่สิบเอ็ดกันยาดีสำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนมีโอกาสมีเสน่ห์มีโอกาสดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรักกันยาตุลาสำหรับคนโสดนะแต่คนมีคู่แล้วดาวศุกร์ก็ยังเป็นพินทุบาทเรื่องร้อนๆอาจจะมาต้องระมัดระวังนะครับแต่มีเกณฑ์สำหรับคนมีคู่แล้วนะเรื่องร้อนๆอาจจะมาแต่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองจากหุ้นส่วนจากคู่ครองหลังยี่สิบเอ็ดกันยานะแต่ก่อนยี่สิบเอ็ดกันยาต้องระวังทั้งหมดแต่หลังยี่สิบเอ็ดกันยานี่ดีอย่างเสียอย่างสำหรับคนมีคู่แต่คนไม่มีคู่หลังยี่สิบเอ็ดกันยาดีในเรื่องถ้าเจอคู่นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับชาวเมษสิ่งสำคัญที่ยังบอกไปไม่หมดคือเรื่องของการทำบุญการทำบุญเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยา ไปทำบุญให้บุตรบริวาร เด็ก เด็กกำพร้าเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาสเด็กตาบอดดีมาก หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด กันยาไปแล้ว ไปทำบุญเรื่องน้ำดื่ม น้ำกินน้ำแร่เครื่องกรองน้ำ ยาน้ำนม น้ำหวาน ทำบุญเรื่องน้ำให้กับคนยากไร้ ถวายพระภิกษุสงฆ์ ถวายสามเณร ดีมากสำหรับเดือนนี้ครับ เอาละครับ ชาวเมษและทุกลัคนาราศี ผมมีข่าวจะมาบอกสำหรับคนที่พลาดโอกาสไปแล้ว เป็นคลาสยอดฮิตคลาสที่สนุกมาก คลาสไพ่ยิปซีมหาทศดารา วันนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากลูกศิษย์ของผม ที่ได้เรียนคลาสนี้แล้วว่าเขาได้อะไรไปบ้างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังก่อนตัดสินใจนะครับ เหลือไม่กี่ที่นั่งสุดท้ายแล้วครับสำหรับชาวเมษครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เรามีการวางแผนการสอนนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการสอนของผมเนี่ยกว่า สิบ ปี วิชานี้เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่เชื่อมโยงกับไพ่ได้ถึงสามสำรับ และสามารถเปิดภพภูมิได้ครับ คลาสนี้นะครับเป็นคลาสพื้นฐานอยู่แล้ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้ รวมถึงคนที่ได้เรียนไพ่ยิปซี ในสถานที่อื่นๆ หรือเคยศึกษาวิชาไพ่ยิปซีเนี่ยที่อื่นมานะครับ ก็มาพบกับความแตกต่างและความมหัศจรรย์ความพิสดารของไพ่ยิปซีมหาทศดาราได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐาน สามารถเรียนได้ครับ ขอให้เปิดใจและตั้งใจจริงที่อยากจะเข้ามาศึกษาเท่านั้นพอครับ
วันนี้ได้ความรู้ไปในสองวันนี้ได้ความรู้ดีมาก และเราก็ไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนเลย อาจารย์แนะนำดีมากค่ะทำให้เราเข้าใจในหลักศาสตร์ของไพ่ยิปซีได้ อยากให้ทุกคนเนี่ยคือเปิดใจลองมาเรียนกับอาจารย์ดูค่ะ รับประกันเลยค่ะว่าสุดยอดมากค่ะ
ชอบการสอนของอาจารย์มากครับ มันเข้าใจง่าย เรียนสนุก
เรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็อาจารย์ออกแบบหลักการเรียนรู้ของไพ่ยิปซีเนี่ยให้เราได้เรียนรู้ง่าย แบ่งเป็นขั้นเป็นตอน ในการเรียนรู้ในสองวันนี้สามารถเรียนได้ครบในเรื่องของความหมายและการวางตำแหน่งไพ่มีความหลากหลายและก็ไม่เหมือนใครค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
พูดแล้วเข้าใจง่ายนะแบบกระชับเรื่องที่
อ่าใช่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  ใช่ใช่
น่าจะยากให้เข้าใจง่าย
ใช่ใช้ภาษาใช้ภาษาที่ง่ายอะไร
ใช้ภาษาที่ทำให้เข้าใจง่าย
ใครบ้างนะครับที่เหมาะกับวิชายิปซีมหาทศดารานะครับจริงๆแล้วเป็นคนที่อยากจะรู้ดวงชะตาตนเองและคนรอบข้างรวมถึงคนที่อยากจะก้าวย่างเข้าสู่การเป็นนักพยากรณ์คนที่อยากจะมีตัวช่วยในชีวิตมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถจะ forecast ที่จะพยากรณ์ดวงชะตาและชีวิตของตนเองนะครับเพื่อความประสบความสำเร็จในอนาคตได้นั่นเองครับ
ที่ตัดสินใจมาเรียนเนี่ยเพราะว่าตั้งใจว่าจะนำสิ่งที่เราได้เรียนนะคะในเรื่องของวิชาไพ่ยิปซีเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการตัดสินใจในการทำงานนะคะหรือว่าปกติเป็นที่ปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจหรือว่าเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเราก็สามารถที่จะเอาไป ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นได้ด้วยอะค่ะ
ที่มาเรียนเนี่ยพี่ก็ตั้งใจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแบบดูให้ตัวเอง <laughs> ดูให้ญาติพี่น้องรอบข้างพอมาเรียนได้วันที่สองเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าน่าจะเอาไปประกอบอาชีพได้ด้วย
เรื่องหน้าที่การงานก็หนึ่งแหละแล้วก็อย่างธุรกิจส่วนตัวที่ตั้งใจจะทำเนี่ยก็คิดว่าได้ใช้แน่นอน
มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แทบจะทุกอย่างไม่ว่าเราจะไปเจอใครอย่างสมมติถ้าเกิดเราทำงานเราต้องไปเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจอใครที่ทำงานเนี่ยมันสามารถคาดการณ์ในเรื่องของนิสัยเขาคร่าวๆก่อนได้หรือว่าถ้าเรามีจะต้องไปดีลงานกับใครอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของแบบหาฤกษ์ไปในเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยอุ้มเองเป็น content creator ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องดูดวงเนี้ยค่ะก็เอามาประยุกต์ใช้กับคอนเทนต์ของตัวเองได้หรือว่าประยุกต์ใช้ในศาสตร์ดูดวงอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะได้
ที่มาเรียนเพราะอาจารย์ซันโดยแท้เนื่องจากพี่อ่ะได้ดูดวงกับอาจารย์ซันช่วงหลังโควิดค่ะพี่ดูดวงแล้วก็อาจารย์ซันดูแม่นมากจากนั้นพี่ก็เลยตาม follow อาจารย์ซันในช่องทางของ YouTube แล้วจากนั้นก็เมื่อมีกิจกรรมอะไรของอาจารย์ซันพี่ก็ร่วมด้วยก็เลยติดตามกันมาเพราะความแม่นของอาจารย์ซัน
พี่มาจากอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่รู้จักอาจารย์ซันนี่พี่ดูจาก TikTok อาจารย์ดูแล้วมันแม่นแม่นแม่นตามราศีตามดวงเราเนาะเราก็เลยตัดสินใจสมัครมาเรียนไพ่ยิปซีเลยแล้วตอนนี้พี่ก็สมัครต่อในคลาสของโหราศาสตร์เลยค่ะ
อาจารย์ซันเนี่ยคือแบบมีความที่แบบ ค่อนข้างจะแม่นยำในการแนะนำอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาเรียน
เริ่มติดตามอาจารย์ดูอาจารย์เนี้ยก็เริ่มยิ่งชอบว่าแบบอุ๊ยอาจารย์สามารถอธิบายทุกอย่างให้เราแบบเห็นภาพได้ง่ายมากแล้วก็เล่าเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างสนุกมีที่มาที่ไปมีเหตุและผลให้ว่าแบบ support ทุกดวงว่าเออมันจะต้องเป็นแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเลือกที่จะติดตามอาจารย์แล้วก็มาเรียนค่ะ
ส่วนตัวอาจารย์ซันเนี่ยแตกต่างจากหมอดูโดยทั่วไปนะคะอาจารย์แบบเป็นอาจารย์จริงๆค่ะเป็นแนวแบบให้ความรู้ให้ความรู้สึกเหมือนเลคเชอร์มหาลัยอยู่
อาจารย์มักจะแนะนำวิธีแก้ไขข้อควรระวังอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอะไรที่เป็นประโยชน์อะค่ะ
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ให้ฝึกฝนกับเพื่อนในคลาสก็ทำให้เราเนี่ยได้มีองค์รวมในการที่จะนำไปใช้ได้เลยค่ะ
รู้สึกคุ้มค่าคุ้มเวลาที่มาเรียนที่นี่ครับ ประทับใจมากครับ
พูดตรงๆเลย ประทับใจตรงที่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่พาณิชย์ เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจารย์ซันเอาไปทำบุญเนาะแล้วก็ไปร่วมบุญกับอาจารย์มาหลายทริปแล้ว คราวนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกได้เลยว่าขนาดมาสอนเนี่ยซึ่งสามารถตั้งมูลค่าสูงกว่านี้ก็ได้ แต่อาจารย์ซันไม่ได้ตั้งขนาดนั้น คือแบบเหมือนเป็นการทำเพื่อช่วย อันนี้เราสัมผัสจากที่เรารู้สึกนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกเอออันเนี้ยประทับใจ
ถ้าวันนี้เราไปเรียนในมหาลัยอะถ้าเราเรียนสี่ปีอย่างอาจารย์ซันก็เหมือนติวเตอร์หน้ามหาลัยอะที่เราเรียนแค่แป๊บเดียวแต่ว่าสามารถทำข้อสอบได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออในในสองวันเราสามารถที่จะไปใช้งานจริงได้เลย
ส่วนตัวคือตอนนี้เป็นคลาสแรกแล้วก็เราอะรู้สึกว่าได้เรียนต่อแน่นอนมาติดตามต่อต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะยิ่งมาสัมผัสแบบใกล้ๆในคลาสเรียนอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดจริงๆ
แนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ของเราอย่างมีหลักการแล้วนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเลี่ยงการโดนหลอกโดยที่ไม่จำเป็นได้ด้วย คนไทยกับความเชื่อเป็นเรื่องที่มันไปด้วยกันอยู่แล้ว
หลายๆที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกที่มันมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะแบบมันเป็น two way อะค่ะสามารถที่จะแบบว่าสอบถามได้ในบางจุดที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบว่าตัดสินใจมาเรียนเถอะค่ะอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ตัดสินใจ
นับถอยหลังเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนรับจำนวนจำกัดนะครับผมอาจารย์ซันจะพาทุกท่านเข้าสู่จักรวาลแห่งการเรียนรู้วิชายิปซีมหาทศราเปิดกรรมที่มีความแตกต่างที่ท่านไม่สามารถเรียนรู้หรือหาศึกษาได้จากที่ใดเช่นการเปิดไพ่พร้อมกันสามสำรับสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นมานี้พร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้แต่สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้หลังจากการเรียนการสอนเริ่มต้นไปแล้วท่านสามารถลงทะเบียนและสามารถเรียนย้อนหลังได้เช่นกันแล้วพบกันในคลาสนะครับ วันพุธที่ สิบแปด กันยายนเป็นวันพุธกลางคืนพระราหูอมพระจันทร์หรือเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเท่ากับว่าดาวจันทร์ของทุกคนทุกราศีเนี่ยจะดับจะโดนพระราหูอมทุกคนเลยเพราะนั้นวันพุธที่ สิบแปด กันยายนทั้งวันทั้งคืนเอางี้ง่ายๆทั้งวันทั้งคืนถ้าไม่จำเป็นอย่าทำการมงคลวันนั้นเป็นวันที่ควรสวดมนต์นั่งสมาธิควรทำความดีวันนั้นถ้าไม่จำเป็นรับแสงอาทิตย์แสงพระจันทร์ให้น้อยนะครับทีนี้วิธีการแก้ก็คือจริงๆเนี่ยทุกปีที่เกิดพระราหูอมจันทร์พระราหูอมอาทิตย์เนี่ยโดยส่วนตัวผมก็จะจัดไหว้จัดบวงสรวงส่วนตัวนะแต่หลังๆผมสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็บอกว่าขอร่วมด้วยก็เลยอ่ะร่วมแต่ว่าเราไม่ได้ไปจัดที่วัดไม่ได้จัดใหญ่โตจัดเท่าที่มีก็คือจัดที่ชมรมท้าววิรูปักโขนั่นแหละคือจัดแบบส่วนตัวของผมอะแต่ถ้าทุกท่านจะมาร่วมก็มาร่วมได้ประมาณห้าสิบท่านไม่เกินห้าสิบเก้าท่านประมาณห้าสิบละกันนะครับใครอยากจะร่วมลองติดต่อเข้ามา มาร่วมพิธีกันนะครับคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้เอามาทำอะไรเอามาเตรียมของมงคลสีทองสิบห้าอย่างถวายพระจันทร์เตรียมของสีดำถวายพระราหูสิบสองอย่างแล้วก็เตรียมบายศรีมหาเทพมหาพรหมบายศรีเปิดบารมีบายศรีหลักห้าชั้นนะครับต่างๆนานาให้พร้อมสับเพื่อการบวงสรวงเพื่อการทำพิธีแล้วก็จะจุดเทียนเทพพระราหูจุดเทียนเทพพระจันทร์เทวาผูกกระดวงชะตาของทุกคนเพื่อเป็นการคืนความสว่างไสวให้ดาวจันทร์ให้เทพพระจันทร์ในดวงชะตาคืนความสว่างไสวแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภด้วยเทียนพระราหูที่แกะสลักสีดำที่ท่านเห็นในจอนั่นแหละนะครับกับเทียนพระจันทร์สองเล่มนี้ผูกกระดวงชะตาวันเดือนปีเกิดท่านตั้งบนพานขันโตกพร้อมด้วยดอกดาวเรืองข้าวตอกอันเป็นการเติมดวงชะตาให้เกิดความมงคลนะแล้วก็ในหลังค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็จะมีบายศรีเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพบายศรีก็จะมีการติดดวงชะตาบรรจุดวงชะตาด้วยยันมหายันเทพนพเคราะห์พระสุริยาทรงกฎแล้วเอาบายศรีกลับไปบูชาที่บ้านต่อเพื่อความเป็นสิริมงคลไล่ความอัปมงคลให้หมดหลังเสร็จพิธีนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยบางส่วนจะนำไปถวายทำบุญกฐินนะกฐินวัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีสร้างพระอุโบสถสร้างโบสถ์ครั้งใหญ่นะครับและเป็นโบสถ์หลังแรกอันนี้ผมก็กำลังหาเจ้าภาพร่วมอยู่นะครับใครอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็เรียนเชิญนี่นะหรือจะทำบุญตรงเข้าสู่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีนี่เลยเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับ